ลุงแดงขอมอบบทเพลงนี้ แทนความรักและความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวไทย ทุกคนครับ เมื่อใครใครทุกคน บอกกับเธอด้วยคำหนึ่งคำ ว่าอยู่บ้านหน่อย ได้ไหม
คุณหมู คือว่าลุงแดงอยากปลูกผักค่ะ
เมื่อใครใครทุกคน
แล้วทีนี้หนูก็เลยต้องมาช่วยลุงแดงเพราะว่าลุงแดงทำ
ต่างร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ แล้วเธอ
ยังไม่ค่อย
จะออก
คล่อง ลุงแดงไม่เคยทำแต่หนูเคยทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ไปไหน
เพราะว่าคุณปู่กับคุณย่า
ภาวนา
สอนให้เป็นคนแบบนี้โดยเฉพาะคุณย่าค่ะ
ให้เธอคนนั้น
คุณย่าจะสอนว่าเวลาถอนหญ้าเราต้องทำอย่างไร
ช่วยร่วมมือกับเขาไป
เก็บหญ้าอย่างไรแล้วก็ ตอนนี้หนูก็ถอนมาได้เกือบจะสุดนี่แล้วค่ะ เป็นแปลงผักยาวๆเดินเข้าไปได้ค่ะ
ภาวนา ให้เธอคนนั้น
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอความเมตตา ลุงแดงช่วยตัดหญ้าให้มันสะอาดค่ะเพื่อความสวยงามค่ะ
อย่าออกจากบ้า นไปไหน
ถ้าเกิดว่าผักหนูขึ้นได้
เราต้องอยู่ห่างกันนะ
หนูก็จะ
เพราะอยู่ใกล้ติดเชื้อได
เพิ่มพื้นที่ค่ะ เพราะว่ามีต้นกล้ว้ยของคุณแม่
บอกตรงๆหัวใจ
บังแสงทำให้แดดมันจะลำไรผักที่ไม่ชอบแดดก็จะได้เจริญเติบโต
ลุงแดงเป็นห่วง
แต่ว่า
ก็ยังห่วงเพราะรักเธอ
ตอนนี้ก็กำลังหาวิธีคิดว่า จะต้องแอบดูไก่ค่ะว่าไก่เขาจะมา
ไม่ให้เธอจะต้องตาย
เวลาประมาณไหนหรือว่าเขามาไหมหรือเขาไม่มา
ด้วยโควิด
เพราะคุณป้าข้างบ้านเขาก็เป็นห่วงเขาก็
-19 อันตราย
แสดงความมีน้ำใจนะคะว่าบ้านที่บ้านมีไก่
เมื่อใครๆทุกคน บอกกับเธอด้วยคำหนึ่งคำ
ค่ะแล้วก็สามารถเอาไก่ไปทำอาหารทานได้ค่ะคุณป้าบอกว่าจับได้
ว่าอยู่บ้านหน่อย ได้ไหม
วันนี้ลิงเยอะค่ะยุงไม่เยอะ
เมื่อใครๆทุกคน
จะไปทำเห็ดต่อ
ต่างร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ต่อค่ะ
แล้วเธอ
พรุ่งนี้คุณหมูตัดหญ้านะ
จะออกไปไหน
ถ้าคุณหมู แต่พรุ่งนี้หนูมีการประชุมที่ตลาดของ
ภาวนา
แต่ถ้าจะ
ให้เธอคนนั้น
ไปแล้วก็สามารถ
ช่วยร่วมมือกับเขาไป ภาวนาให้เธอคนนั้น
คุณหมูไปเก็บมาให้ค่ะ
อย่าออกจากบ้า
คุณหมูไปเก็บเห็ดโคนมาให้ค่ะ
น ไปไหน
ใช้ คะน้าหวานเป็นการ
เราต้องอยู่ห่างกันนะ
โคนมาให้จ้า เห็ดเยอะมาก
เพราะอยู่ใกล้ติดเชื้อได้ บอกตรงๆหัวใจลุงแดงเป็นห่วง
ผู้หญิงอย่าหยุดซื้อ เห็ดไม่ครบหมื่นอย่าหยุดซื้อค่ะ
ก็ยังห่วงเพราะรักเธอ
ไม่ครบหมื่น
ไม่ให้เธอจะต้องตาย
ได้ประมาณ 2,000ได้ 2,000จาก2ครั้ง 2 ครั้งโอเค
ด้วยโควิด -19 อันตราย
นี่ไม่ได้เก็บเอง พวกหนูเก็บมาให้ ทุกอย่างทุกวันนั่นแหละค่ะ
โควิด -19 อันตรายมากๆนะครับ
เดี๋ยวจะไปล้าง
อยู่บ้าน
กราบขอบพระคุณคุณหมูค่ะ
หยุดเชื้อ
คุณหมูไปเก็บเห็ดโคนมาให้พอล่า
เพื่อชาติช่วยกันครับ โควิด -19 ก็เป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง
อาทิตย์แล้วก็เก็บค่ะ อาทิตย์นี้ก็เก็บอันนี้ที่นี่เก็บ
โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ
อาทิตย์แล้วเก็บที่เชียงรายค่ะ
ถ้าเราเลิกติดต่อกัน
อาทิตย์นี้เก็บที่
สักพักนะครับ
ตาก แล้วก็วันนี้เก็บที่อำเภอลี้ค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะ ถ้าใครจะทานเห็ดโคนนะคะ ต้องมาที่บ้านของปอล่าเท่านั้นนะคะ
ภาวนา ให้เธอคนนั้น ช่วยร่วมมือกับเขาไป ภาวนา ให้เธอคนนั้น อย่าออกจากบ้านไปไหน เราต้องอยู่ห่างกันนะ เพราะอยู่ใกล้ติดเชื้อได้ บอกตรงๆ หัวใจลุงแดงเป็นห่วง ก็ยังห่วงเพราะรักเธอ ไม่ให้เธอจะต้องตาย ด้วยโควิด -19 อันตราย เราต้องอยู่ห่างกันนะ เพราะอยู่ใกล้ติดเชื้อได้ บอกตรงๆ หัวใจลุงแดงเป็นห่วง ก็ยังห่วงเพราะรักเธอ ไม่ให้เธอจะต้องตาย ด้วยโควิด -19 อันตราย โปรดจำไว้โควิด -19 อันตราย